นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ครบเครื่องเรื่องไหว้เจ้า เทศกาลตรุษจีนปีนี้พบกันที่ตลาดเสรีสองซอยเจริญกรุงหนึ่งร้อยเก้าหลังโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์พบกับของไหว้ทุกชนิดหมูเป็ดไก่ขนมผลไม้กระดาษไหว้เจ้าราคาพิเศษตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคมถึงหนึ่งกุมภาพันธ์นี้อย่าลืมตรุษจีนนี้วันที่สามสิบมกราคมถึงหนึ่งกุมภาพันธ์ซื้อของไหว้เจ้าที่ตลาดเสรีสองซอยเจริญกรุงหนึ่งร้อยเก้าหลังโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ตลาดเสรีสองตลาดสดคุณภาพระดับห้าดาวสะอาดทันสมัยใหญ่ที่สุดในย่านเจริญกรุงเปิดทุกวันถูกทุกวันติดต่อสอบถามโทร
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
ศูนย์ แปด สี่ สี่ แปด สาม เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด
ไปเราไป เราไปตลาดเสรี
ชวนเพื่อนพ้องน้องพี่ซื้อของดีราคาถูกใจ
พ่อค้าแม่ค้าหน้าตาแจ่มใส
พูดจาไพเราะจับใจ ชื่นใจชื่นตา